โอเคครับก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับคลิปนี้นะครับผมก็มากับลูกซอง EVO นะครับก็เป็นลูกซองแปดดาวกระสุนไม่จำกัดนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยทำไมมันมาเบียดกันตรงบนตึกวะเนี่ยเออผมว่ามันมีคนเป็นแน่นอนนะผมย้ายจุดแล้วกันนะครับ เป็นไหมเป็นวะ เฮ้ยแต่ผมไม่เป็นนะเฮ้ยหลังเข้าเพื่อนหลังเข้าหลังเข้าเอออัดมันครับ เนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับ ตัวละหนเพื่อนตัวละหนตัวละหนเรียบร้อยครับเพื่อนไม่มองทางเลยนะครับนี่แหละตายไป มาดิ มาดิ มามามาตัวมึงหายล่องหนแล้วไม่กลัวแล้วนะครับโดดก่อนโดดก่อน สวย มาวิ่งมาเลยครับ โอ้ฝั่งหนูก็เข้ามานะตายแล้วครับเรียบร้อย ผมเปลี่ยนไปเล่นบนสะพานแล้วกันเอ้ยไม่ใช่บนสะพานดิบนตึกนะครับไป วิ่งเลยครับ โอ้โหแล้วทำไมตรงนี้มันเยอะจังเลยอ่ะ ทำไมตรงนี้มันเยอะจังเลยอ่ะผมวิ่งแล้วนะครับผมไม่สนละขึ้นไปเพื่อนขึ้นไปกูตาย ข้างล่างจะเข้าเพื่อนขึ้นไปหน่อยโอ้โหแล้วมาเบียดอะไรกันวะ เฮตายครับ เพื่อนจะโดนแล้วครับข้างล่างครับ เร็วรีบขึ้นมารีบขึ้นมาครับ จุ่มตึกก็ปลอดภัยสุดแล้วนะครับผมว่า โอเคแต่ครับ ไม้ตัวหนึ่งไม้ตัวหนึ่งไม้ตัวหนึ่ง โอ้มันเปิดโล่มาเลยครับแตกไปไม่รอดครับไม่รอดไม่รอด สวยครับ อยู่กับ จี จี แล้วก็ซีรูธรรมดามีหลายกระบอกอยู่อุ้ย จี จี มีสองกระบอกเลยนะ ในตอนนี้มันขึ้นมาแล้ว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 แตกหนึ่งชิบหายแล้ว โอเคตายยังตายเนาะ โอ้โหมาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้ว โอ้ตายครับ หันตบไม่ได้สักตัวเลยนะโอเคครับเกิดไกลครับไปขึ้นได้ใหม่ มาสวัสดีครับพี่ อุ้ย นี่ไงตายไป <laughs> โอเคครับเหลือตัวสุดท้ายครับผมโอ้แล้วเลือดเหลือยังสวยนะครับเลือดเหลือสามสิบเอ็ด เหลือไว้ทำไมวะเนี่ย โอเคมา เดี๋ยวผมลองปาระเบิดให้มันเด้งลงมาดิ มันเด้งไหม รู้สึกว่าจะไม่เด้งนะครับ โอเคแต่ครับ โอ้เลือดเหลือสามสิบเอ็ดโดนมดกัดกระตายแล้วมั้งเนี่ยนะครับมัมมี่ ไปครับยังไงก็เหมือนเดิมนะครับฝากทุกคนนะครับกดไลค์คลิปนี้ผมด้วยละกันนะครับขอสักห้าสิบไลค์ก็พอนะครับคลิปนี้นะครับ อ่ะลุยต่อนะครับ เฮ้ยผมไม่เป็นมัมมี่ว่ะตอนนี้โอเคสวยเลยนะครับ มีคนเป็นปะ มีคนเป็นปะตรงเนี้ย เฮ้ยมีมีมีมาแล้ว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  ใครยังวะ ล่วงไปแล้วเนาะ โอเคครับมองดังขึ้นเลยครับทุกคน อย่าลืมเป็นโหมดธนูด้วยนะครับ แตกเรียบร้อยโอ้โหมัมมี่ยังไม่ทันได้เดินเลยนะครับซีรูแม่งล่อละ โอเคครับ มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา <laughs> ผมบอกเลยนะถ้าแบบมีจีจียืนอยู่บนตึกอะมัมมี่แม่งไม่ไม่มีทางขึ้นมาได้แน่นอนนะครับผมบอกเลยนะครับแม่งสงสารน่าสงสารมากนะครับแต่ว่าตอนเนี้ย เฮ้ยทำไมตัวนี้มันวับวับ น่าจะเน็ตเขาไม่ดีนะครับ โอเค อุ้ยเกิดอะไรตรงนี้ครับพี่มาดิ มาดิผมเอาให้ตายเลยแล้วกันนะครับ เอ้ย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 ยังไงสวยครับตายครับ ยืนฟรีด้วยตัวหนึ่ง เฮ้ยไม่เห็นแล้วปะวะ เห็นนี่ว่าสองตัวสามตัวตรงนี้นะครับ กูไม่ขึ้นละ มา มาตรงนี้ดีกว่านะครับมัมมี่มาตรงนี้ดีกว่า นี่ครับ มีตัวฟรีตรงนี้ใช่ไหมเกี่ยวอัดเลยแล้วกันนะครับ ตายไหมตายไหมโอเคตายครับเรียบร้อยครับ ไป กลับมาเล่นมุมนี้ครับช่วยเพื่อนครับช่วยเพื่อน หาระเบิดไป มีตัวขึ้นมาหาเราตัวนึงครับฟาโลครับ มา มา ตายครับเรียบร้อยครับ headshot ครับ หืมแรงเวอร์นะครับมาตัวนึงละ โอเค thank you มากเพื่อนนะครับ เฮ้ยฝั่งนี้มาเพื่อนระวัง อย่าบังผมอย่าบังผมผมตัวออกไม่ได้นะครับ เออ headshot ไปมึง มาดิมาตัวเปล่า เออตายไปโอ้โหผมเกือบแตก <laughs> แม่งเจ้าหน้าไปจูบกับมันเลยนะครับเมื่อกี้ เพื่อนโดนเพื่อนโดนครับเพื่อนโดน โดนป่ะโดนป่ะโอเคเรียบร้อยครับได้ครับ โอ้โห มัมมี่แม่งน่าสงสารมากนะครับตอนเนี้ย อุ้ย อุ้ย ตัวนี้มันยืนฟรีนี่หว่า ผมก็ขอเลยแล้วกันนะครับเรียบร้อยครับ ฮะ ขึ้นไปเล่นบนหลังคาโกดังกันดีกว่านะครับจะได้แบบว่ามองได้กว้างๆนะครับว่ามันมีตรงไหนบ้างอ่าหรือยิงล่อมาสักตัวหนึ่งนะครับ มาดิมาดิพี่มาดิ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  อยากโดนมัมมี่ตบอะครับ จัดให้หน่อยดิจัดให้หน่อยดิ โอเค โอ้โห เฮ้ยแม่งเอา เอ จี บี ไล่ฟันมัมมี่เลยนะครับ ป้าเทือนไปเปล่าพี่เฮ้ยช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ มามามาช่วยอยู่ช่วยอยู่ เฮ้ยแล้วทิ้งผมเลยเหรอช่วยด้วยดิ โอ้อย่างนี้โอเคเวลาหมดก่อนครับ แม่งผมอาจจะแตกได้เลยนะเนี่ยนะครับแม่งทิ้งผมแบบแน่วเลยนะครับ แม่ไม่มีน้ำใจนักกีฬาเลยนะครับ <laughs> โอเคผมอยากเล่นนะครับเออ มาคือตึกเพื่อนอย่ามาขวางดิ แม่งแล้วคนเยอะอย่างเงี้ยมีแน่นอนนะครับ โอเคเอานี่ไงผมนี่ไง มา อ๋อสวัสดีครับแม่งเอ้ยผีเอ็นผีอีก ตายหนึ่ง ตายสองจัดไปครับ เฮ้ย ตัวนี้มีตัวหนึ่ง นี่ไง <laughs> มัวแต่มองข้างบนอยู่นะครับไม่มองหลังเลยนะครับ คนในเกม XSHOT มันชอบประมาทกันนะครับผมเลยว่าตบง่ายๆเลยนะครับ แล้วเนี่ยอย่างเนี้ยผมน่าจะตบยากอยู่นะครับน่าจะงานหยาบเลยแหละนะครับไม่มีตัวดูดด้วยนะครับ โอ้แม่งวิ่งวนจนเวลาหมดนะครับทุกคนตามมันไม่ทันจริงๆนะครับอ้าวแตก what the fuck <laughs> โดนดักตบแบบโง่ๆเลยนะครับงงเหมือนกันนะครับ รอบนี้เดี๋ยวเราเล่นมาตึกนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับเมื่อกี้ผมเป็นมัมมี่ไงเลยไม่ได้เล่นนะครับเมื่อกี้มารอบนี้เราน่าจะได้เล่นแล้วแหละนะครับ คงไม่ดวงซวยเป็นมัมมี่สองตานะเฮ้ยนี่ปีกอะไรทำไมสวยจัง ใครเป็นใครปาแฟด ไหนโอ้นี่ไงสองตัวเลยนะครับโอ้โหผมไม่อยู่แล้วนะครับโดดดิ โดดดิครับรออะไรอะเพื่อนบนตึกเป็นเต็มเลยนะครับ ขึ้นตึกระวังนะครับผม โอเคตอนนี้น่าจะเคลียร์แล้ว อะ เคลียร์ยังวะเคลียร์แล้วเนาะโอเคครับมาครับ เล่นนั่นแหละครับปลอดภัยแล้วครับ ถึงแม้ว่าตอนเปิดเกมมามันจะนัวไปหน่อยนึงก็ก็เถอะนะฮะ <laughs> โอเค มามามาขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วตายนะครับแตก มาดิพี่เป้จะลองของเปล่า เนี่ยผมสาดเลยแล้วกันนะครับอุ้ยเกือบล่วงเกือบล่วง มาดิเอาให้ตายครับเอาให้ตายครับตายหนึ่งครับสวย สัตว์ไปนะครับไกลๆมีตัวหนึ่ง โอ้แต่ลูกซองตัวนี้ผมชอบมากเลยนะคือแบบมันยิงแล้วแบบหน้ามันไม่ค่อยสั่นเท่าไหร่นะครับเห็นปะมันค่อนข้างที่จะนิ่งมากนะครับ และคลิกขวาคือยิงเป็นลูกระเบิดด้วยนะครับคือดีเลยนะครับเอาไปจูกับมัมมี่นี่คือสบายมากครับ มานี่มามานี่มาผีเปรตมามานี่มานะครับ เออมาฆ่าผมนี่มานะครับ เออวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาครับ ทำไรพี่ทำไรทำไรเอาตายนะเอา เอาตายนะเรียบร้อยครับแตกครับ สวย ได้หนึ่งคิวครับ จัดไปครับ มัมมี่ยังต้องกลัวนะครับผมบอกเลยลูกซองตัวนี้นะครับแม่งวิ่งหนีเลย เฮ้ยเรียบร้อยแตก สามสิบวิสุดท้ายผมขอล่าเลยแล้วกันนะครับ มันกูอยู่ตรงตึกนี่เองนะครับมัมมี่เนี่ย มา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 ตายไหม โอ้ยมันผิวจังวะตัวเนี้ย ตายเถอะโอเคเรียบร้อยครับแห้งครับ สวยครับ ในท่อมีป่ะในท่อมีป่ะ เช็คในท่อหน่อยดิเช็คประชากรหน่อยนะครับ ในท่อไม่มีครับทุกคน มันมีหายไปไหนหมดวะ <laughs> โอเคครับตอนนี้น่าจะชนะแบบง่ายดายนะครับ โอเค ตอนไหนที่มันจะชนะง่ายแม่งก็ชนะง่ายมากเลยนะครับ เป็นวะเนี่ยขอมีดหน่อยได้ไหมอยากเล่นมีดวิ่งไวมากเลยอะนะขอได้ไหม นะ ผมว่านี่มันเป็นการันตีเลยนะครับมันเป็นชัวร์เนี่ยผมอัดไว้ก่อนเลย นี้มีคนเป็นปะข้างบนมีคนเป็นครับอุ้ย โอ้โหสองตัวเลยเหรอเออตายหนึ่งสวยครับ ตบแบบว่านัวๆยิงเอ้ยยิงแบบว่านัวๆแล้วไม่รู้ยิงได้ไงนะครับ <laughs> โอเค ตายมาเดี๋ยวมึงโดนมึงโดนเรียบร้อยเอาแตกแล้วเรียบร้อยครับ โอเคครับแห้งครับ มาขึ้นมาขึ้นมานะครับ เรียงคิวมาเลยนะครับ ผมอัดหมดอะนะครับ เรียบร้อยตายไปนะครับ เฮ้ยมันมีมาแล้ว เออสวย ได้หนึ่งคิวนะครับ จัดไปวิ่งข้างล่างเยอะมากครับตอนนี้ตอนนี้คือแบบแตกกันเร็วมากเลยนะครับ มามามาขึ้นมามา โอ้เกเนไปกินอุ้ย สวย โอ้โหเพื่อนหิวเพื่อนหิวกระสุนจัดนะครับ <laughs> ตายปะเนี่ย โดนแล้วเนี่ยระวังนะ อุ้ยโอ้โหมันขึ้นมาแล้ว มันดูยังไงว่าทางขึ้นเนี่ยฮะ <laughs> เออมันดูยังไงว่าทางขึ้นเนี่ยปล่อยมันขึ้นมาได้ไงวะ What the fuck ผมเห็นมีบอมมองอยู่ไงผมก็เลยไม่ได้มองนะครับโอ้โห แล้วทำไมตอนนี้เริ่มเกมแล้วกระสุนมัน drop ตรงนี้เลยวะโอเคน่าจะบั๊กนะครับ อ่าเดี๋ยวตอนนี้ผม เฮ้ยเดี๋ยวผมบล็อกเดี๋ยวผมโดนด่าอีกนะครับไม่บล็อกแล้วกันนะครับปล่อยมันคนมันเล่นมาบนตึกนี่แหละนะครับ เฮ้ยแฟด ใครเป็นหัวเป็นอะตอนนี้นะครับ โอ้โหสองตัว วิ่งดิหายไปไหนแล้ววะ ตายแล้วปะ โอเคครับ บนตึกยังมีปะวะ เฮ้ยบนตึกยังมีอยู่ครับ ตายไปครับ เออบนตึกมีตัวหนึ่งนะผมเห็นมันเหมือนแบบว่าปาระเบิดไปแล้วมันขึ้น damage อยู่นะครับ นี่ไง นี่ไงไปนู่นเออวิ่งเกือบตาย แล้วเพื่อนแม่งก็ขวางด้วยนะผมถอยไม่ได้ด้วยเมื่อกี้ดีนะมันไม่มี F นะครับไม่งั้นผมแตก เออโอเคครับ อันนี้มันมีดุครับทุกคน ใช้ได้ครับใช้ได้ โอเค เฮ้ยตัวดูดตัวดูดตัวดูดว่าไงตัวดูด ตายปะตายปะเรียบร้อยแห้งครับ ไปเต้นทำไมตรงนู้นวะน่ะเออมานี่มานี่มานี่วิ่งมาตบนี่มานะครับ ผมอยากเล่นในท่อว่ะเดี๋ยวล่อมันมีเป็นในท่อดีไหม ตอนเนี้ย ผมไม่มีพวกมีดวิ่งไวไงนะครับไม่รู้ว่าถ้าแบบลงไปจะรอดไหม โอเคครับ นี่โฟกัสทางนี้ก่อนแล้วกัน ไปเพื่อนทำดีครับ โอเค ผลแล้วมีตัวดูอยู่ฝั่งนู้นด้วยผมวิ่งไปผมน่าจะตายนะครับเหมือนฆ่าตัวตายชัดๆอะนะครับผมเล่นมาตึกแล้วกันนะครับ เพื่อนโดนเพื่อนโดนยิงยิงระเบิดไปช่วยเอ้าตายเฉยอุ้ย ลูกซองระยะร้อยเมตร <laughs> โคตรไกลนะครับได้คิวได้ไงวะ โอเค มาดิพี่ วิ่งมาช้าดิพี่ โอเคครับตรงนี้ไม่มีครับตรงนี้ไม่มีครับ เพื่อนเราโดดลงไปแล้วนะครับคนหนึ่ง โอเคแตก สวยครับ มาตัวนี้ว่าไง อันนี้ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ โอเคครับเราช่วยเพื่อนแล้วกันนะครับ ระเบิดมาหรอระเบิดมาหรอ ไอตัวนั้นจะตายแล้วนะครับไอตัวนั้นน่ะตัวล่องหนนะครับ โอเคแตกครับเรียบร้อยครับ สี่สิบวิครับทุกคนนะครับ โอ้ไม่ได้คิวเลยนะครับโดนบอมแย่งหมดเลย มาดิ แตก มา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 ฟาโลเหรอ ผีเป็ดผีเป็ดไม้หมดครับผมคิวได้หมดอะนะครับทุกตัวเลย ลูกซองตัวนี้มันแรงมากนะครับ อืมอืมสาดไปครับกระสุนเราไม่จำกัดเราก็สาดไปเรื่อยๆได้นะครับ ขึ้นมาแล้วหรอไม่มีนะยิงเลยนะเพื่อน โดดเลยแล้วกันนะครับเฮ้ย สวัสดีจ้า มาดิ หลังเข้าปะหลังไม่เข้าเนาะโอเค เพื่อนมันยิงให้ผมโลกอีกแล้วนะครับ <laughs> ในท่อ อุ้ยโอ้โห สามตัวอุ้ย ดีผมไม่ตาย ดีผมไม่ตายพึ่ง หายไปไหนแล้ว มาดิ โอเครอดพอดีครับ โอเคครับแล้วก็คลิปนี้นะครับถ้าใครชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ